พี่เมย์มาก็เห็นอ้ำเลย
โอ้ย
ตอนตื่น
จบ
อบอุ่นดีจังใช่ค่ะ
จบจริงก็พ่อเบรก
อ่ะพอเบรกมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็มันพึกลงไปอย่างงี้ จบจริง
วันนี้นอนไปสองชั่วโมง พอบูทได้อยู่บูทเอเนจีแล้วได้อยู่มั้งมั้ง
ชอบชอบคลิปโมจิเหรอ ถ้าพี่ว่างอ่ะพี่ถ้าพี่นุ่นว่างอ่ะพี่นุ่นคิดอะไรออก
สวัสดีค่ะ
เพราะแต่วันนั้นอ่ะน้องแก้มมันคน อยากเล่น แต่ก่อนนั้นน่ะพี่นุ่นเขาเหมือนเคยอยากจะเล่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่นอนน้อยใช่
วันนั้นว่างก็เลยเอาเลย ฮ่า ขวัญพี่ขวัญไม่ได้มาแต่ออกค่ะเพราะหนูไม่รู้เลยว่าใครมาไม่มา ฝากเติมกำลังใจให้กันได้นะคะวันนี้ที่ชลบุรีนะคะพี่ๆ
กินไหมจ๊ะ
จะมีกำลังใจให้กันไหม วันนี้
ลองท้อง
สวัสดีค่ะพี่นาสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
โม โมจิหนึ่งที
ตอนนี้ไม่คนไลฟ์บ้างเลย
โมจิหนึ่งที่ค่ะ
ว่าพี่แจ็คจะไลฟ์อยู่นี่
จริงเหรอ
ใครมึงลองกดตรงนี้ดูของมึงอ่ะมันจะขึ้นตัวเนี้ย ของกูคืออะไร
ล็อก
เออมันล็อกใช่ไหม
อืม
กดได้ไหม
แต่ตอนเนี้ย แบงค์ตกหมด ทั้งหมด
เจ้าชม
ขออนุญาตเรียกโมจิได้เลยจ้า
ถึงงานประมาณหกโมงนะคะ
โอ้โดน
เดี๋ยวนี้ถึงงาน
ไม่ได้เลยวะ
ก็ถือว่า เฮ้ย มีเจ้าจันมาเป็นกุหลาบเลยอ่ะ
ขำอยู่คน ถ้าหนูโดนทำหนูก็ขำจริง
ครับ เออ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  ไปกับเมย์อ่ะ ถึงไหนแล้ว
เออมีแบงค์ยี่สิบป่ะ
ฮะ
แบงค์ยี่สิบ
ถึงไอ้นี่ยังถึงบ้านยัง
เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
ร้อยยี่สิบ
ขอขอโทษเข้าใจ
ฮะ
งานอะไรงานได้นะ
สิบอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ โอเคได้
ไม่มีถึงสิบบาทหรอก
แต่วันนี้ของพี่ออยอร่อยนะ ใช่ชมพู่